รถอีโคคาร์ทรงสปอร์ตยอดนิยมต้องคันนี้เลย TOYOTA YARIS 1.2 Sport Premium Black Roof Hatchback 5 ประตู คันนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้ว เจ้าคันนี้เป็นรถปี 2021 จด 2021 ไมล์เพียง 31,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เครื่องยนต์ 4 สูบ 1,200 ซีซี 92 แรงม้า คานหน้าเดิมสวยๆแบบนี้เลย ซีลฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน ล้ออัลลอยขอบ 15 ยางปีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้า เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย ภายในห้องโดยสารสีดำ ได้เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำมาให้แล้ว เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT หน้าจอทัชสกรีนขนาด 6.7 นิ้ว แอร์ออโต้มาให้แล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มสตาร์ทแบบพุชสตาร์ทมาให้แล้ว ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างมากๆ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ สนใจติดต่อเข้ามาทักเลยทักเลย